เออไปไปไป
พูดมากว่ะ
เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กัว
เฮีย มันดีว่ะ ฮะ
เดี๋ยวชีส
ไอ้นี่แม่งขโมยชีตกูสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันมองหน้าเราเว้ยเฮ้ยมันมองหน้ามันมันลุมมองมันมันลุมมองมัน
ลุงมองมัน แมงมุนวอล์ก
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย
ไอ้ก๊อฟไม่งจ้องดูแบบสายตาหื่นกามไอ้เหี้ย ลอง
แม่งมองหน้าทุกคนเลย
เหี้ยเหี้ย ไอ้มึงดูทุกคนดิเหี้ย เฮ้ยมองมันมองมัน stalker stalker เหี้ย
stalker
stalker เหี้ย stalker เหี้ย
เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย
<laughs> ทำไมทุกคนมันมองด้วยวะเหี้ย
อะไรอยู่ออฟฟิศบัว
อะไรมึงบอกว่าอะไร
กูชอบชุดมึงนะเพื่อน
กูชอบชุดมึงอะ
อะไรอยู่ โอเซตโบ
ไม่รู้ยังไม่ดูเลยตอนเด็กเนี่ย
จริงดิ
เอิร์นมอสแคป
โอ้โชคดีที่ตอนนี้
พรุ่งนี้ก็มารู้ผลสอบเย้
นี่วิชาอะไรบ้าง
ดูดิ
ขอลูกซองได้ไหมล่ะขอลูกซองได้ไหมล่ะ
เออไอ้กัวรู้ป่ะไอ้หญิงโอ้ยไอ้หญิงมัน ทำไวโอลินด้วยเดี๋ยวกูต้องไป present
อ่าโอเคกูก็ด้วยก็
ก็ไม่รู้เด
กูน่าจะได้ประโยชน์กูไม่แบบไร้ประโยชน์กูไม่ตอนเนี้ยเพราะนั้นกูได้ทั้งพีเดียน
เสริมๆก็ได้มั้ง เดี๋ยวจะแบบเอานิ้วไปแบบกดไวโอลินจากจินตนาการด้วย
เหี้ย
อุ้ยขอลูกซองขอลูกซอง
ไอ้ก็แม่งเป็นลูกซองซินโดรมแล้วอ่ะ
อุ้ยได้ลูกซอง
เหี้ย
ได้ลูกซองนี่
ทำไม่ได้จริงอ่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว
โชคชะตานำพามาเจอกันนี่ นี่
เหี้ยโชคชะตา
นั่นละ 300 200ชักลูกศูนย์ไว้เอาเลยเอาเลย
มูสปีดแบบ
พรุ่งนี้มีวิทย์
อืม
พรุ่งนี้มีฟิสิกส์มี คณิตของครูพวัตมีภาษาจีนเออกูรู้แล้ว มีอังกฤษ teacher มีอังกฤษของครูนัทอันนี้กูรู้แล้วโอเคตามนี้ กลับมาลอง
มึงกูไม่บอกกันเลย โอ้ my god
ทำไมลูกปลายมันไกลได้ขนาดนั้นวะ
นั่น
เออกูว่า
ปกติเคยเนี่ยไปชิมเหรอวะ
ลูกปลายแม่งแบบบินข้าม map เลยอะ
ลูกปลาย100 เมตรอะ
เฮ้ยความเสียหายกูเอาเลย เอาความเสียหายไปเรื่อยๆเว้ยแม่งจะแรงเป็นพันนะ อันนี้เท่าไหร่แล้ววะ อันนี้350 500โอเค500นะได้500ว่ะตอนนี้ คุ้มที่เสียเงินจริงๆเลย
กูไม่เสียเงิน
เอา ความเสียหาย
ไรเดอร์
ไรเดอร์
ตอนนี้ความเสียหายระดับ2ละ อันนี้ยิงแบบไม่ buff เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยิง ไม่ buff 405 454ความเสียหาย
อยู่สู้
ตอนนี้ไม่ buff ตอนนี้525ละ
โอ้โหไอ้ค่ายดัมมิส
โคตรแรง 800 800 883ไม่เหี้ยโคตรแรงเหี้ย
โหกอบ แม่งจะเป็นพันอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงมานี่เนี่ยนัดเดียวนัดเล็กๆเลยนัดเล็กๆเลย
กอบมึงรู้ไหมว่ากูยิงทีเท่าไหร่อ่ะ กูยิงทีละ54 กอบ
เท่าไหร่ ใช่เหรอ
เออ
มึงขี้โม้ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก นัดเดียวพอนัดเล็กๆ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 ไว้นัดเล็กๆ800 800ไว้ชักลูกศูนย์ช้าตอนนี้ยังชักลูกศูนย์ช้าเดี๋ยวมึงเจอคอสาว
อะไรนะ
เป็นไปได้ไงวะกูเอาค้อนไปทุบ
อะไรบอสมึงมานี่ดิบอสมึงมานี่นะมึง
กูเอาค้อนไปทุบหน้ามัน เอาค้อนไปทุบแบบเท้ามันแม่ง300 damage ไอ้ก๊อฟแม่งใช้ลูกไฟ800อะไรเนี่ย
โอ้โหเฮีย
นี่มัน
ไอ้โคตรแรงเลย
balance ครับ
จริง
มันแรงใจจริงๆเลย
โอ้ยแม่งแกตลิงไม่กาก
ไอ้กวงเห็น เห็นนี่ไหมเนี่ย
มาดูดิ
sledgehammer กับคาตานะเว้ยเป็นแบบปาด
เล็กมึงไปฝั่งโน้นกันกูฝั่งนี้เอง
300
ดูกูจะดู damage
สวยก๊อฟ งั้นไอ้ก็ปากเขาไม่แถว
นี่ 800 ยัง800อยู่
ไอ้พวก
มัน 800ยัง800อยู่เลยทุกคน
แบบ เปิดให้เกสทุบไป
ทุกคนมันยัง800อยู่เลย
เราอยู่ตรงเนี้ยจากกู
ดีไหม
1,100แล้วกู1,100แล้วมันปาไปพันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ my god ดูว่า ทำไม
1,045ไอ้49โอ้ยได้ shotgun up damage อะไรอ่ะ ขนาด ไม่กูเอาดวงก่อน อันนี้ 1,100
อุ้ย ที่กูเรียกอะไรวะ แบบต่อ skill point ลงไปลงที่ยะไปลงที่บีบีกันเป็นตอนนี้
1,700
เท่าไหร่มึงตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่
พันที่ 2,000 ทีละ2,000
กูตีเชีย4,000
เฮียทำไมมันแรงอ่ะ
คือแล้ว อะไรกันวะ
แม่งทุบทุบทุบทีนึงแม่งแบบเจ็บ เจ็บยันซวงใน
โอ้โหเชี่ย คือแบบปืนกูไม่ใช้แล้ว
คือมึงฟันอ่ะนะ
มันดีกว่าก็เลย
เฮ้ยเอาลูกกองดีกว่ากูเอาลูกกอง
ไม่ก็กูทำงานไม่ได้ ตอนนี้ skill point ของมันอยู่มันโดนรวบไปอยู่ที่ไอ้ melee แล้ว
พวกมึงละทิ้งกูเหรอมึงนอกใจกูเหรอ ดีกูเอา damage เอาแต่
ก็
damage กูไม่ up อะไรทั้งนั้น ถ้าไม่มี damage กูจะ
เออ ก็
up กูชักเร็ว
ไม่เยอะเลย
ตอนนี้ melee เท่าไหร่ melee เท่าไหร่
กูนะ22
กู17
เจีย แสดงว่าคาตานะมันไวกว่าแต่มัน
โอ้ยโอ้ยโคตรแหลกแม่งโอ้ยแกกูช้า
เอ่อ damage มาก
เอา damage ก่อนเฮีย damage อย่างเดียวเฮีย
มีโปรเฟสเซอร์
กูว่า damage อย่างเดียวยังบ้าไอ้เฮีย
จริง
ไม่ได้เหรอ
มึงรออะไรมึงกลับไป
เจีย
มึงกลับไป
โอเค โอเคกู
กูคิว
อยู่เหรอ
เอออยู่อย่างเงี้ยแหละ
มาทำไปละ
ไอ้เหี้ยไม่ได้อัพไอ้ กระสุนโจมตีทะลุมาด้วยว่ะไอ้เหี้ย ตาต่อไปกูอัพกระสุนโจมตีทะลุมาด้วยดีกว่า
แม่งแบบคาตานะ user คู่เจีย
ไม่โจมตีไม่ทะลุแม่งไหม
อ้าวจากัวชิบหายแล้วเราจะทำไงเนี่ย
อันนี้ เออว่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะทุกคน
เออ
บอสมา
อันนี้บอสใช่ไหม
ว่ามาไหน
เนี่ยแล้วกู melee อะทำไงอะไอ้จากัวจากัว
กูไม่มีกระสุนทะลุอ่ะมึงช่วยเคลียร์มันหน่อย
โอ้ยแรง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 
เฮ้ยช่วยเคลียร์มอนหน่อยกูบางกูไม่ได้อัพเลือด
เดี๋ยวกูคอมชุบหน้ามันเลย
นี่กูเดี๋ยว
เออ
ไอ้ยุ่งดู damage แม่งไอ้เหี้ย
ปาด
damage แม่งจังไรชิบหายไอ้เหี้ย
อ่ามีทีไม่ตายละเออเจ๋ง
damage โคตรจังไรเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีมาอีกรอบว่ะเดี๋ยวกูลองเสี่ยงดูอ่ะ อ๋อมา melee damage 23โอเคครับ
อ่ะ โอเค
เหมือนว่า melee มัน
กูได้ไง
เดี๋ยว
จะเลือกกูอะ
พี่ตามไงวะ
melee มาเลือกกูว่ะ
เจีย
คาตานะมาเลือกกู
แบบไม่ใช่ปืนแล้ว
มันกดอีกรอบแล้วมันแค่คาตานะ
โอเคกูตอนนี้กูยิงทะลุแล้วสบายขึ้นเยอะ โอ้ยอย่าละอย่าพุ่งมาฟันนี่กูแหลก
มาเก็บของ
มึงช้ายังมากลัวมึงช้ายังไงอ่ะกูไม่เข้าใจจริงๆชักลูกสูนเร็วก่อนไอ้เหี้ยตอนนี้ชักลูกสูนช้ามาก
อืม แม่งกระบวนท่าเดียวกันเนี่ยชนะไหนเนี่ย
เอ่อ
โอ้ยคูเนอร์
ลูกซองกูไม่เอาแล้วลูกซอง โอ้ยสำนักประกายแสงด้วยวะครับ
ช้ายังว่าหา
คุณพี่เรียนมาจากสำนักประกายแสงหรือเปล่า
แม่งไม่เห็นถอยได้เลย แล้วก็ไก่เจีย reload speed อุ้ย เอา
หืมเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
ตี เบาลง
ไปนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เชี่ยกูโคตรอึด อ้าว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร
เกตกูจะดู damage
ดู
สมมติเบาตีเบาลงวะ
นัดละ2,000พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะนัดละ3,000ยังพูดแรง
กูเป็นตัวแทง
ไอ้กู พูดบาง
คือกูตีคือแต่กูตีเร็วแต่
ตอนเนี้ยกูได้อัพเลือดเกลลิงว่ะ
อะไรกูไม่ได้ตีเร็ว
โอ้ยผ่านแล้วมั้งรอบนี้เชี่ย
ใช่ไหม
พ่อตาบุญโตอีอ่ะ โอ้ยกระสุนหมดทุกคนรับไว้ที
แต่แบบก๊อฟไม่แบบตัวดาเมจทีมตอนเนี้ย จะตายนะก๊อฟ ไม่ได้อย่าต้องที่นะก๊อฟ
เอาทราบครับไม่เอาสุขภาพผมเอา damage ล้วนๆโดน damage ล้วนๆโอ้ยแหลกโอ้ย ตอนนี้กูโคตรแหลกอะตอนเนี้ย โอ้ยเป็นหนึ่งนะทุกคนเป็นหนึ่งกระสุนหมด เจอแต่เกลลิ่ง
อย่าดองคีแล้วกัน
ทำไรมึงทำไร ทำไรมึงทำไรมึงดู damage ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม็กเดียวมันเข้าไปขนาดเนี้ยกูไม่รอดไอ้เหี้ย อ้าวทำไมกูยิงไม่ได้อะ
ไอ้ก๊อฟ
โอ้ยโอ้ยกูประมาทกูประมาทประมาทเกินไปกูประมาทเกินไป
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูแทงให้กูโคตรอึด
แม่งแทงแล้วก็เอาค้อนลงหัวบอสโอเค
แม่งเป็นอย่างนี้เลยแบบ
อยู่ไหน
กูเข้าไปยืนตอดบอสแล้วให้บอสแล้วให้ไอ้ก๊อฟแม่งปังปังปัง
ความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่เอาครับผมยิงเอ้ยเอา
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
รู้ก่อนเนี่ย
โอ้จบละกูต้องกลับไปกูต้อง
เดี๋ยวเกียร์
เออรู้ป่ะตะกี้กูกด random ไปแล้วมันไปแล้วมันเอา stack กูไปลงที่ปืน ตอนนี้แม่งเวล67
เอ้า มึงทิ้งกูเหรอ
มันรวมมันสุ่มไปมันสุ่ม
มึงทิ้งกูเหรอ
แต่ทีนี้คือกูอยากรู้ว่ามันยิงเท่าไหร่67 แล้วตอนเนี้ย
พวกมึงต้องเป็นแทง
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอลอง
อ่ะเท่าไหร่นะมองไม่เห็น
damage ก่อนดิ 3,000ไม่ 4,000 เชี่ย โอเค
ว่าอะไรวะ อ๋อไม่เห็น
คาตานะมาเลือกกูเว้ย
โอ้ยกระสุนหมดอีก
คาตานะมาเลือกกู
อืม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 หิวเลือดเหรอมึงก็ตายไปไม่ต้องหิวหรอก ตัดเลือดกูออกตัดเลือดอุ้ยเกตมึงไปเคลียร์ฝั่งนู้นดิเดี๋ยวแม่งเดินเข้ามาแม่งฆ่ากูทำไงอ่ะ
เครื่องพี่มัน
โอ้โหโอ้โหชักกระสุนโคตรเร็วไอ้เหี้ย เชี่ยกูเอาสุขภาพก่อนเนี่ยอยากจะ up damage นะแต่ไม่ อดใจแม่งต้องอดใจไว้ว่ะ
ใจไม่ไหว
คือ damage แม่งขึ้นมาทุกดอกเลยเว้ยเกือบทุกดอกดิ up เพิ่มมาแค่สองอันนี้
ใครก็ได้ขอ skill ดีๆเธอ
กูขอแบบไอ้ ตัวหัวมันอยู่ที่ดาบเหมือนเดิมอะ
เอ้ยมันระเบิดในนั้นได้ไงอ่ะ What
What
ดูไอ้กล้วยอย่ามายืนตรงนี้ไอ้เหี้ยแม่งออกนอกลู่
ทำไมแหลกๆกันวะ
โอ้ย เริ่มแทงไม่อยู่แล้วเริ่มแทงไม่อยู่แล้วโดนกันมาเข้ารังสี
มากเยอะมาก
ไอ้ก๊อฟช่วยด้วย Help I
ไอ้เชี่ย
need you
เดี๋ยว อะไรมึงทำอะไรกันมันเกี่ยวกับข้าวเนี่ย
I need you I need you
กราฟิกคุณภาพปรับเลยหนึ่งโอเคค่อยดีขึ้นมา
แล้วกูขอปรับภาพก่อน โอ้ยอะไรเนี่ย
คลิปตัด
กูได้ Gatling อย่างเดียวเลย
โอ้บอส
เฮ้ยไอ้โกยิงหน่อยดิไอ้ก๊อฟยิงตัวนั้นหน่อย
ตัวอะไรวะ
กูเข้าใกล้ไม่ได้เนี่ยมันระเบิด โอเค
เย่ให้อะไรมา
อุ้ยอุ้ย
ได้กุญแจ
ได้3คนเลยเชี่ยเอ้ยตัวนี้แหละตัวนี้ระวังระวังระวัง
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟล้างตาล้างตาไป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 
อืม อืมอืม
โอ้โหแป๊บเดียวไม่เลื่อนเลย
อืม
เออกูไม่ต้องทำอะไรมั้ง
อืมแล้วนึงโอ้โห อืมอืม
ไม่ ค่อยผ่าน
อืม อื
เรียบร้อยแม่งตายแล้วคุณผ่านแล้วจังหวะนี้
ม
damage ตัวไม่ขนาดนั้น กลัว
กัดฟันกัดฟันแล้วยิง
แดงไม่
มึงต้องทำอะไร
กัดฟันแล้วยิง เชี่ย เร็วถึงขั้น monster ยังเกิดไม่ทัน ลูกน้องแม่งยังเกิดไม่ทันไหนเนี่ย
เหี้ย
พวกเราเนี่ยมันพวกเด็กนรกจริงๆเลยเหี้ย
พวกเราเหรอ
ไม่แค่มึงคนเดียวก็แค่มึงคนเดียว
อะไร
โอ้ยไอ้กลัวมันเดี๋ยวกูพนันเว้ย
เฮ้ย
ดูนะ
พอยทุ่มดี
เออ
เอามานี่เลยโอ้โห my god
โอเคเออกูต้องกลับไปใช้ก็ต้องกลับไปใช้ปืนแล้วฮะ
70 เออเก
เออ อะไร
ตตะกี้มันขึ้นมาเว้ย แบบย้าย skill point ทั้งหมดของปืนไปลงที่ดาบ
เท่าไหร่
70
โอ้เชี่ย
70
ไปไปไปกูทำอะไรไม่ได้ละ เออ นั่นแหละไอ้กลัวมันกลับมาแล้ว
ยิง กัดฟันกัดฟันแล้วยิง
ทำอะไรไม่ได้แล้วว่า
กูบางแต่กูบางแล้วเนี่ยบางให้ท้ายเลย
ไปช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้ยกระสุนหมด โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ย บางให้พายกู
เคลียร์ไม่หมด
โอ้ยกูแหลกกูแหลก ไม่โป
ว้า ระเบิดตู้ไปละ
โอ้ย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 
อะไรมึงทำอะไรกันกูไม่เข้าใจ กูไม่เคยเข้าใจเลยสิ่งนี้ ศูนย์หมด
คือเพื่อน ยิงทีละยิงทีละอะไรมันดูเบาอย่าง
ไม่ <laughs> ปืนกูกาก ไอ้ก๊อฟเวลปืนเว
อันนี้คืออะไรอ่ะไอ
ลปืนเท่าไหร่แล้วอะ
อ่า46
อ๋อ
ทำไมกูไม่70ถึงพันที่3,000วะ
ฮะ
อย่างตอนที่3,000เลยนะครับวันนี้เข้าใจ
นะกู3,700อ่ะมันติดอยู่ที่เนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้เลยอ่ะมันไม่เพิ่มแล้วอ่ะ ใช่ป่าวะเดี๋ยวกูขอลองอัพอีกรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวเพื่อ มันเพิ่มแต่อาจจะเพิ่มน้อยไง
โอ้ยเนี่ยไปเอาแล้ว
มันโคตรเบาเลย what the fuck
ไม่แต่มันก็แรงอยู่นะไอ้กลัวแล้วมึงจะตายทำเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์
กูว่ากูคนในเก็บไปเรียกว่างั้นเนี่ยแม่งบางชิบหายเลยกูเนี่ย
เป็นตัว melee ที่เลือดบางอะ
อ่า
กูต้อง
ไม่เข้าอะไรได้
กูดิ ก็นี่ไง เนี่ยได้มาศูนย์ละ
เสื้อบู๊ ใช้ไปได้
เฮ้ยกูขอดู damage หน่อยอย่าพึ่ง ไปไปไปไกลๆไปไป กูเชื่ออะไรมันตีหลังวะ
โอเค
แม่งไล่กันละ
ไอ้เชี่ยมึงดูกันยังไงเนี่ยมันตีหลังกูโคตรเจ็บเลยเหี้ย
เอาก็ damage มันเบา
อ๋อนี่มันยังเพิ่มอยู่เว้ยกลัวมัน3,800 3,800ละ
โอเค
มันเพิ่มนิดเดียวเองวะ
ต้นน้อย
มันเพิ่มแค่หลักสิบเองเว้ย มันเพิ่มแค่30เว้ย ไอ้เชี่ยกระสุนจะหมดแล้ว
เราจะแพ้กันไหม
ไม่วะ
กูเป็น
หวังว่าไม่หวังว่าไม่
ไม่แพ้หรอกไม่แพ้
ตอนนี้กูเป็นสายปืนที่
คือพวกมึงแทง พวกมึงแทงให้กูอะ
แท้งเหรอ
สบายเลย
ไอ้เป็นที่ยิงบาง
ทางขวาทางขวาทางขวา
ไม่ในคอมเมนเซอร์ในคอมเมนเซอร์
มึงทำอะไรมึงจะทำอะไรเพื่อนกูมึงจะทำอะไรเพื่อนกู โอ้ยไอ้ทางฝั่งนี้แม่งก็ชุลมุนเหลือเกิน โอ้ยชักกระสุน
ดูในความไว
ไอ้ฝั่งนี้ อะไรเนี่ยฝั่งนี้อะไรเนี่ยฝั่งนี้อะไรเนี่ย
แม่งอะไรเนี่ยอีลุงตุงนางโอ้ยโอ้ย
ใช้กระสุนก่อน โอ้โอ้ โอ้ ตัวเล็กๆกับตัวเล็กๆมันกูยิงไม่โดน กูยิงไม่เกรงใจเกมเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวกูลองค้อนเลยดิ7,000
ไอ้กลัวระวัง
ไม่โดน
เห็นไหม
เมลีกูเคลียร์ไม่ทันนะ
แดง ไม่เป็นไรมึงแทงก็พอแล้ว
Oh my god bro stop Oh my god ขอปืนดีๆเถอะ อย่าง shotgun
เนื้อสปีด
โอ้ตัวเล็ก
โอ้เยอะจังวะโอ้เยอะจังวะ
โอ้โหครึ่งค้างเลยเฮีย อืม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 
เรียบร้อยก๊อฟ ไม่สบายแล้วก๊อฟ
ไอ้ก็แม่งเล็งฟรีเลยเว้ย อ้า
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมึง
ตายอย่าตายอย่า
แมน กูแมนมึงทำอะไร ตาย
แม่งเดือดเทนไอเชี่ย
เกือบ
I can't stop I can't stop
เชี่ย
มึงแทง พวกมึงแทงให้กูอ่ะพวกมึงสบายแล้วเว้ยเงินกูจะหมื่นแล้วเฮีย
โอ้ย มันดึงไอ้น็อตฟันเฟืองอะนะ
เออ
9,000แล้วเนี่ย 9,700แล้วเนี่ย
เอ้ยมึงเยอะกว่ากูเหรอ กล้าดียังไงมึง
บาง บาง
โอ้ยเฮียโคตรแหลกเลย
Help help me
ทำไม่ได้
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เฮีย ตาย
เฮ้ยเหี้ย เอ้ยเอ้ยเรือเดียวเรือติ้งเดียวเรือติ้งเดียว
อืมอืมอืมกูแมนเหรอกูแมนเหรอตายกูแมนเหรอตาย
ป่า อ้า
ไอ้ก๊อฟกูเริ่มแทงไม่อยู่แล้วว่ะเชี่ย
มี
ไม่เป็นไรเว้ย อะไรอ่ะคะแนนปืนไปยังไปวัตถุระเบิดฮะ
สกีบไปแล้วกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเชี่ยกูลืม
เอ้ยทำไมนั้น damage แค่700อ่ะ
ไอ้ก๊อฟมึงกดอะไร
ฮะ มึงกดโดนแล้วเปล่าก๊อฟ ชิบหายแล้วก๊อฟ
ไม่รู้อ่ะ
แย่แล้วก๊อฟ
มันบอกว่าไป damage วัตถุระเบิดคืออะไรวะ
ไอ้ก๊อฟ
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยเชี่ย เราแพ้
เราตายกันหมด
เราแพ
เราตายกันหมด
้ ไอ้ก๊อฟมึงกดอะไร
คืออะไรวะมันคืออะไรวะ
มันเป็นการเอา กดผิด
มันเป็นการย้ายอยู่พอยเว้ยก๊อฟ
เราแพ้ละ
กูตายแล้วตายแล้วตายแล้วเงี้ยตายแล้วตายเนี่ย
อ้าว เอาไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ยแล้วแปลไทยแม่งปัญญาอ่อนชิบหาย
มันเป็นการย้ายอยู่ก็ มึงก็เปิดเมื่อเปิดภาษาอังกฤษเรื่อง
คือกูนึกว่าแบบยิงแล้วระเบิดด้วย
เออไม่ ทำงานนะมันเป็นย้ายอยู่เพราะไอ้ทีเดียว
กูได้แค่จู
แล้วแปลไทยปัญญาอ่อนชิบหายไอ้เหี้ย
มันจบละ
เจ้ากูยิงละ400 700อ่ะอย่างโง่เลย
จบแล้ว
อีกรอบ อีกรอบไม่รู้หรือพอละ
สักรอบหนึ่งก็ได้มั้งเกมสนุกอยู่ ไอ้พวกลุงอ้วน ATR นี่แม่งอะไรวะ
ตาย
เรียบร้อยก็ สู้ๆนะเกส ไหวหรือเปล่า
กูเป็นสาย
ไม่น่าไหว
melee ที่บางเว้ย
เอลีที่บาง
ไอ้เหี้ยแปลไทยปัญญาอ่อนชิบหายอ่ะ
มันแปลให้เราบอกทุกเกมอย่างนี้แหละ เกมกู confirm
แปลเหี้ย
บอก มีคอมเมนเตอร์ตายไม่รู้พวกหาที่จะตายเมื่อไหร่ ไอ้จูไว้เกมเดี๋ยวจะพลาดเดียว
I'm trying
โอ้ยแม่งเป็นแบบนี้เราเหนื่อยแล้วเนี่ยเราเหนื่อยแล้ว
ฉันเหนื่อยแล้วอิตาลี
แล้วไอ้ดาว เกตแล้วไอ้ damage ระเบิด
เหนื่อยแล้ว
เราเสียตัว damage ไปแล้วว่า
หมายความไงวะ
เราจะเอาอะไรไปชนะ
เกตแล้วไอ้ระเบิดที่มันหมายความว่า
เริ่มมีเก็บล็อกแล้ว
ระเบิดคืออะไร
กูยังไม่เจออาวุธระเบิดเลยเว้ย
มันคือแอดมินไฟทั้งหมด ที่เป็นตัวที่แบบไอ้พวกที่ยิงระเบิดไป ซึ่งอาวุธไม่มีเท่าไหร่เปิด
อ๋อแล้วเข้า damage 700
ถูกไหมเนี่ย
อ้าว
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวแม่งล้มลงไปนอนกองเอง เฮียชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอเค
ชิบหายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
ไม่เป็นไร เฮ้ยกระสุนทั้งหมดก็วนปุ๊บได้เลย วนปุ๊บได้ของที่มันมาแก้เลย เวฟที่50แล้วเหรอวะ
ได้ดูแล้ว
เฮียพูดเฮียเหมือนว่า
อย่าให้มันระเบิด
โอ้ยโอ้ย ทุบ ตูดมันทุบ ทุบไข่มันดีกว่า
เก๊เคลียร์มอนเคลียร์มอนเคลียร์มอน เคลียร์
ตายไม่ได้
ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ
ตายไม่ได้
มองไม่เห็นโอ้ยกำลังพลังสีเต็มเลย อยู่ดี
เอ้ยไอ้รู้ว่านี่
มึงไป ATR กันไปต้องตีกูไป
ว้า
โอ้ยตาย
เรียบร้อย
จบละจบละ
สู้ๆนะครับ จบละจบไปด้วย What
ดูเยอะหลอนแล้วเยอะฮะมึงดูเยอะแล้วมึงหลอนเหรอ
ดูดมึงเนี่ย จวบจวบ
ดูดมา
ไอ้สัส
แจ๊บแจ๊บ